ฮะ ยินดีต้อนรับค่ะ จะซื้อช็อกโกแลตเป็นของขวัญเหรอคะ ถ้างั้นแนะนำเป็นเซตนี้ ฉัน Kougami เอนะ เอนะที่แปลว่าของขวัญหรือพรจากพระเจ้า ที่บ้านของฉันน่ะ เปิดร้านขายช็อกโกแลตมานานมากแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักพอสมควรเลยนะ อ๋อ ฉันมีน้องๆอีก3คนด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะมีแค่ฉันคนเดียวที่หลงใหลในช็อกโกแลตมากๆเลยล่ะ ในอนาคตฉันคงสานต่อร้านของพ่อกับแม่นั่นแหละ แต่ลึกๆก็ยังมีความฝันหนึ่งที่ยังคอยกวนใจอยู่ พ่อกับแม่รู้นะว่าลูกอยากเป็นไอดอลนะ ลองไปเรียนที่นี่ดูไหมลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูก็เคยอยากเป็นไอดอลนะคะ แต่ ตอนนี้คงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แม่รู้นะว่าเอนะน่ะชอบร้องเพลงมากๆ ชอบพอๆกับช็อกโกแลตเลยนี่ ลองดูก่อนก็ไม่เสียหายนะลูก ถ้าไม่ไหวก็คิดซะว่าเรียนเผื่อออกทีวีโปรโมทร้านเราไง ค่ะ ครั้งหนึ่งฉันเคยไล่ตามดวงดาวดวงหนึ่ง เคยแม้กระทั่งได้อยู่เคียงข้างกัน แต่แสงสว่างของเธอคนนั้น ดันเจิดจ้าเกินไป เรื่องราวของเราจึงไม่สามารถดำเนินต่อได้ แต่ไม่เป็นไร สักวันฉันจะหาดวงดาวดวงใหม่ให้เจอ หรือไม่ก็ เป็นดาวดวงนั้นซะเองเลย ช่วงวันเวลาไม่แน่นอนได้ผ่านค่ำคืนยาวนาน ออกตามหาเสียงของเธอที่ยังถูกพันธนาการฝากฟ้าในคืนนี้เรากับจะมีแสงสว่างดวงหนึ่งที่ยังคอยพร่างพราวเช่นนั้นมา หวังขอแค่เรื่องนิดเดียวเกี่ยวกับอนาคตฉันเองหวังขอแค่ให้ฉันมีเธอแค่ได้เท่านี้ก็เพียงพอและเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านวอนให้ฉันยังได้อยู่ต่อแค่ได้เท่านี้ก็เกินพอ อยากเจออีกครั้งบรรจัดไม่แบบเดิมความทุกข์ได้จากความจางจงหายออกไปจะว่าความรู้สึกทั้งหมดนี้จะมอบมันมาและเรียกช่วงเวลาพวกนี้ว่าเจ้าความรักจะ คุณมาสิปีกาห่างแสนไกลฉันไม่เคยไปตลอดแล้วมาไม่เคยเอื้อมมือถึงมันเลยอ่ะ ทุกครั้งที่ความต้องการของฉันมันมีมากขึ้นรุ่งเช้าที่แสนมืดครึ้มเก็บเอาดาวมาไว้ที่ตัวยิ่งใกล้กันมากเท่าใดก็ยิ่งรู้สึกยากกันเท่านั้นเหมือนว่าจะไม่ถูกไม่น่าจากนาดาวฤกษ์ที่แสงสว่างเธอสร้างไว้ภายในแต่กลายเป็นแสงที่มีดันจะจากกันจนไว้หรือดวงใจดวงนี้ฉันต้องยันจริงออกไปฉันจะเอาแต่คิดถึงไร้สาระจนได้ไออุ่นและมัวเมาของรักวนเวียนคำว่าทุกข์และอยากอยู่ต่อไปเจ้าพอความรู้สึกทั้งหมดนี้จะมอบมันมาและเรียกช่วงเวลาพวกนี้ว่าเจ้าความรักเจ้าดวงดาวที่ยังหลงทางตัวฉันเองก็เช่นเดียวกันแสงพราวของเธอฉายมาที่ฉันยังอ่อนโยนรับช่วงนี้รันดอนฉันจะมอบมันให้ใจและในช่วงเวลานั้นฉันได้เป็นตัวฉันเจ้าพวกกูเมื่อสิปีกาบนฟ้าฟ้าไม่พันแปรไปทุกวันพ้นผ่านยังคงแพร่เบาดังเช่นเคย